พระเยซูเจ้าทรงเป็นพระอาจารย์ซึ่งไม่มีสำนัก พระองค์เสด็จไปทุกแห่งเพื่อประกาศข่าวดีของพระเจ้า และขณะที่กำลังดำเนินไป ก็จะสอนไปด้วย ฉะนั้นธรรมาสน์ของพระองค์จึงเป็นธรรมาสน์ที่เป็นธรรมชาติ พวกศิษย์ติดตามพระองค์ไปนั้น จะมีโอกาสได้ฟังคำสอนของพระองค์ในขณะที่เดินทางไปด้วยกันหรือพักที่จุดใดจุดหนึ่ง ในช่วงนี้พระองค์กำลังจะเสด็จไปที่กรุงเยรูซาเล็มเพื่อทำภารกิจสุดท้ายของพระองค์ และขณะที่กำลังเดินไปด้วยกันสู่เยรูซาเล็มนั้น พระองค์ก็ใช้เป็นโอกาสเพื่อสอนบรรดาศิษย์ของพระองค์ให้รู้ว่าการเป็นศิษย์ของพระองค์ต้องเป็นอย่างไร อาทิตย์ที่แล้วพระองค์ก็สอนการเป็นศิษย์ของพระองค์ให้แก่เราแล้ว มาอาทิตย์นี้พระองค์ทรงต้องการจะบอกหลายอย่างเกี่ยวกับลักษณะของการเป็นศิษย์ของพระองค์ อย่างแรก พระองค์ทรงต้องการจะบอกว่าศิษย์ของพระองค์ต้องมีใจกว้าง เปิดใจ ไม่จำกัดว่า นี่เป็นของศาสนาเราส่วนนั่นไม่ใช่ ทุกความดีที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้นั้นไม่ว่าจะมาจากคนใดไม่ว่าจะมาจากศาสนาใดเป็นความดีที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ฉะนั้น พระเยซูเจ้าจึงบอกว่าถ้าคนคนนั้นเขาไม่ต่อต้านเรานะ ก็ถือว่าเป็นฝ่ายเรา ความดีทุกอย่างนั้นทุกคนสามารถทำได้ไม่ต้องไปจำกัดว่าจะต้องเป็นคนนู้นคนนี้ ก็ยังชอบบทความของคนคนหนึ่งที่เขาเขียนว่า เรามักจะคิดว่าพวกเราเป็นบุคคลเลือกสรร ถูกกำหนดให้ไปสวรรค์ แต่เราจะต้องแปลกใจ เวลาที่เข้าไปสู่สวรรค์แล้วเราจะเห็นหลายหลายคนซึ่งผ่านชีวิตของเราไปและไม่ได้เป็นคาทอลิก อยู่ในสวรรค์ ก็เพราะว่าเขาเกิดมาไม่ได้เป็นคาทอลิกนั้นไม่ใช่เป็นโทษเขา เพราะครอบครัวของเขาบริบทที่เขาเติบโตขึ้นมา ฉะนั้น ความดีต่างๆที่เขาทำนั้นส่งผลไปถึงชีวิตนิรันดรด้วย นี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงต้องการจะบอกศิษย์ของพระองค์ต้องเปิดใจให้กว้าง ความดีมาจากที่ไหนถือว่าเป็นความดี มีคนหนึ่งเขาเขียนไว้อย่างชัดเจนว่า ฉันจะเปิดรับความดีทุกอย่าง ไม่ว่าจะมาจากใคร และแม้กระทั่งมาจากปีศาจเองนะถ้ามันเป็นความดีฉันก็เอา ความดีเป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานให้แก่เราแต่ถ้าเราค่อนข้างจะใจแคบเราไม่จะคิดว่าความดีต้องมาจากนั่นความดีต้องมาจากนี่ส่วนจากที่โน่นไม่ใช่ ความดีของเราที่เข้ามาน้อยลงไปเรื่อยๆ พระเจ้ามีวิธีเติมความดีให้แก่เราอย่างตลอดเวลาเพราะฉะนั้นต้องเปิดใจไว้ให้กว้าง พระเยซูเจ้าทรงต้องการจะบอกว่านี่คือสิ่งที่ศิษย์ของพระองค์ต้องทำ ทำแบบที่พระองค์ทำเปิดใจกว้าง ใครก็ได้ที่ออกนามของพระองค์และทำอัศจรรย์ขับไล่ผีใช้ได้เลย พวกศิษย์พยายามที่จะวาดวงกลมให้พระองค์อยู่ เฉพาะพวกเรา พวกอื่นนั้นอยู่นอกวงกลม แต่พระเยซูเจ้าไม่เลย วงกลมของพระองค์นั้นใหญ่มากเลย รวมไปทุกคน แม้กระทั่งคนเก็บภาษี คนบาป คนที่ไม่เคยที่จะได้ยินชื่อของพระองค์รวมอยู่ข้างในนั้นหมด นี่คือความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า และพระองค์อยากจะให้เรามีจิตใจเดียวกัน เปิดใจของเราให้กว้างสำหรับทุกคน และทุกความดีที่มาจากใครก็ตามนั้นเป็นความดีที่สรรเสริญพระเจ้า อย่างที่สองที่พระองค์ทรงต้องการจะบอกนั้นก็คือ การที่ศิษย์ของพระองค์นอกจากที่จะเปิดใจกว้างแล้ว ต้องมีใจกว้างด้วย รู้จักที่จะให้น้ำแก่ใครก็ตามที่หิว เวลาที่เราพูดถึงน้ำหนึ่งแก้ว สมัยเราเนี่ยมันง่าย แค่เข้าไปหยิบขวดยื่นให้ แต่สมัยพระเยซูเจ้าเวลาให้น้ำใครดื่มนี่เป็นเรื่องใหญ่นะ ต้องหย่อนกระป๋องลงไปในบ่อน้ำชักน้ำขึ้น แล้วก็มอบให้เขาดื่ม ฉะนั้นพระองค์จึงบอกว่านี่คือวิถีของพระองค์ วิถีของศิษย์ของพระองค์ เวลาที่เราให้น้ำใครบางคนนี่เราไม่ให้ไปแล้วก็หน้าบึ้งไม่ใช่ ให้น้ำไปแล้วก็ถามเป็นไง เดินทางมาคงไกลสิ เหงื่อเหงื่อแตกเลย มีมิตรไมตรีเบื้องหลัง แก้วน้ำหนึ่งแก้ว ฉะนั้นแก้วน้ำหนึ่งแก้วนี้ดูเหมือนจะไร้ค่านะ แต่เวลามีความเป็นมิตรไมตรี ความรัก ความเมตตา ความเป็นเพื่อนเข้าใส่เข้าไปนะ แก้วนี้ก็คือพระเจ้า เพราะพระเจ้าเป็นความรัก พระเจ้าเป็นความดี พระเจ้าเป็นความเมตตา ฉะนั้นพระองค์จึงบอกศิษย์ของพระองค์ว่า อะไรก็ตามแม้แต่เล็กน้อยนะ ทำไปเถอะ ถ้าเป็นความรักความเมตตา เพราะนี่คือธรรมชาติของพระเจ้า ลูกศิษย์ของพระองค์ต้องเป็นเหมือนกับพระองค์ หลังจากนั้นแล้วพระองค์ทรงบอกอย่างที่สามก็คือ นอกจากที่จะให้น้ำแก่น้ำคนอื่นเขาดื่ม แล้วก็ใจเมตตาต่อทุกคนแล้ว ต้องระวังคนที่เป็นศิษย์นั่นนะ อย่าทำให้ใครต้องผิดพลาดด้วยพฤติกรรม พระเยซูเจ้าสอนอย่างหนึ่ง ศิษย์ของพระองค์ปฏิบัติอย่างหนึ่ง ทำให้คนที่อยากจะรู้เกี่ยวกับพระเยซูเจ้าสับสนแหละ มหาตมะคันธีเขาเลื่อมใสพระเยซูเจ้าอย่างมากเลย และเขาตลอดเวลาที่มีชีวิตอยู่ จะพูดอะไรนั้นอ้างถึงพระเยซูเจ้าตลอด มีคนถามว่าแล้วทำไมท่านจึงไม่เปลี่ยนศาสนาเรา คานธีก็ตอบอย่างซื่อๆว่า ฉันเปลี่ยนศาสนาไม่ได้ ฉันเคารพคำสอนของพระเยซูเจ้าเอาคำสอนของพระองค์มาปฏิบัติแต่ฉันรับไม่ได้ที่ศิษย์ของพระองค์ปฏิบัติคนละอย่างกับที่พระองค์สอนฉันรับไม่ได้ ฉะนั้นฉันจึงไม่ยอมรับศีลล้างบาป นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นพี่น้องครับพระเยซูเจ้าจึงบอกว่าใครก็ตามที่เป็นเหตุให้ใครบางคนสับสน เสียความเชื่อทำผิดพลาด ต้องลงโทษหนัก และพระองค์ทรงยก ตัวอย่างของการลงโทษสมัยก่อนนั้น ใครที่ทำผิดหนักๆเขาจะเอาหินโม่ สมัยก่อนใช้หินใหญ่ๆเพื่อสลับโม่แป้ง เอามัดคอไปถ่วงลงทะเล ดูเหมือนว่าจะเป็นการแค่ฆ่าเขาทิ้งแต่จริงๆแล้วการถ่วงคนหนึ่ง ลงไปอยู่ก้นทะเลนั้นเป็นความเลวร้ายยิ่งใหญ่สำหรับเขาเพราะว่าเขาจะจมอยู่ที่ทะเล ตัวเขาไม่สามารถมีใครเอาขึ้นมาและประกอบพิธี ปลงศพให้ได้อย่างสมศักดิ์ศรีเพราะฉะนั้นจึงต่ำต้อยมากเลยจมอยู่ข้างในทะเล พระองค์ทรงต้องบอกการจะบอกว่าใครก็ตามที่ทำให้ใครบางคนเนี่ยเขาไขว้เขวไปนะโทษหนักนะ ต้องรับผิดชอบด้วยนะ และอย่างที่สามพระองค์ก็ทรงต้องอีกอย่างหนึ่งที่พระองค์บอกก็คือต้องการสิทธิ์ของพระองค์มีความเด็ดขาด ต่อหน้าสถานการณ์ความดียึดมั่น มีความเด็ดขาดในการที่จะต่อสู้กับสิ่งที่เลวร้าย ไม่ออมชอมกับมัน แต่ใช้ความเด็ดขาดฉะนั้นพระองค์จึงยกตัวอย่างแบบสุดโต่ง ถ้ามือของท่านเป็นเหตุให้ท่านทำบาปตัดทิ้งเลย เข้าสวรรค์ด้วยมือข้างเดียวยังดีกว่าต้องตกลงไปในเยเฮนา พี่น้องครับ เวลาที่เขาแปลพระวาจานั้นเขาใช้คำว่านรก พระเยซูเจ้าไม่เคยพูดคำว่านรก พระองค์จะใช้คำว่าเยเฮนา เยเฮนาเป็นสถานที่หนึ่งที่อยู่นอกกรุงเยรูซาเล็ม และที่นั่นเป็นที่เผาขยะ ก่อนหน้านี้เคยเป็นที่บูชาเด็กๆด้วย ฉะนั้นที่นั่นจะมีความสกปรก มีหนอนมีไฟที่เผาและไม่มีวันดับ พระองค์จึงบอกว่าใครก็ตามที่ทำไม่ดีนั้น ตกลงไปในเยเฮนาก็คืออยู่ในความชั่วความเลวร้าย ไม่ได้บอกว่าลงไปในนรกพระองค์ไม่เคยพูดคำว่านรก ฉะนั้นพระองค์จึงอยากจะบอกว่าสิทธิ์ของพระองค์ต้องมีความเด็ดขาดนะไม่ออมชอมกับความเลวร้ายไม่ฉะนั้นก็จะหมกมุ่นกับความเลวร้ายและมีความเลวร้ายอยู่ในตัวเหมือนมีขยะอยู่ข้างในมีทั้งหนอนมีทั้งไฟ ฉะนั้นเด็ดขาด ถ้าขามันพาไปที่ไหนผิดตัดมันทิ้ง ถ้าตามองแล้วมันผิดตัดควักตาทิ้งเป็นวิธีสอนแบบสุดโต่ง เพื่อพระองค์ทรงต้องการจะเน้นข้างหลังว่าเด็ดขาดนะในเรื่องของความผิด ถ้าครึ่งครึ่งกลางๆนะความผิดชนะตลอด เวลาที่ถูกประจนให้ทำนู่นทำนี่ไม่เด็ดขาดบอกไม่เอาแต่จะบอกมันก็ดูเข้าท่าดีนะ แล้วนั้นหลายคนเขาก็ทำกันทั้งนั้นแพ้ละ สักพักหนึ่งก็จะตามไปพระองค์จึงบอกว่าเพื่อชนะสิ่งเลวร้ายใช้ความเด็ดขาดเพื่อรักษาไว้ซึ่งความดีที่อยู่ในตัว พี่น้องครับนี่ก็คือลักษณะของศิษย์ของพระเยซูเจ้าที่พระเยซูเจ้าทรงต้องการจะให้เป็น เป็นการติดตามพระองค์ในแง่มุมมองทัศนคติและการกระทำต้องมีความเด็ดขาดในการที่จะเป็นศิษย์ของพระองค์ คนที่เป็นศิษย์ของพระอาจารย์นั้นจะเป็นคนคนหนึ่งซึ่งติดตามพระอาจารย์และทำทุกอย่างที่พระอาจารย์สอน เวลาที่ พูดถึงศิษย์กับอาจารย์ แม้กระทั่งทุกวันนี้ ที่เยรูซาเล็มก็จะมีกลุ่มหนึ่งซึ่งค่อนข้างจะเป็นพวกอนุรักษ์นิยม ใครที่ไปที่เยรูซาเล็มก็จะเห็นพวกนี้แต่งชุดดำ เสื้อนอกดำๆไว้หนวดเครายาวจรเนี่ยยาวๆ ใส่หมวกดำเดินไปไหนเป็นกลุ่มนี่คืออาจารย์สมัยก่อนซึ่งถ่งทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้ พวกนี้เขาจะมีลูกศิษย์มีเด็กๆเดินตามหลัง เด็กผู้ชาย เขาบอกว่าคนไหนที่เป็นศิษย์นั้นต้องเหมือนอาจารย์ทุกอย่าง ไม่เรียนรู้อะไรมากมายแต่มองจากชีวิตของอาจารย์และทำชีวิตของเขาให้สอดคล้องกับชีวิตของอาจารย์ อาจารย์ ทำอย่างไรมีวิธีปฏิบัติอย่างไรนั้นศิษย์ทำเหมือนทุกอย่าง และที่น่าขำก็คือจนทุกวันนี้ศิษย์หลายคนเคร่งครัดมาก อาจารย์ แก่มากแล้วเดินหลังโกงกระเพกกระเพกลูกศิษย์เดินหลังโกงกระเพกกระเพกตามไปด้วย นี่เขาเรียกว่าศิษย์แท้เลย อาจารย์เป็นอย่างไรศิษย์เป็นอย่างนั้น เราคงจะไม่ถึงขนาดนั้นเราเพราะพระองค์คงไม่กระเพกให้เราเดินตาม แต่ทรงชี้เส้นทางของความรักให้เราเดิน และบอกว่าเดินในเส้นทางของความรักนี้แล้ว ชีวิตของลูกจะมีความสุขความยินดีมีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง นี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงต้องการจะให้เราเป็นศิษย์ ไม่ใช่เป็นศิษย์เฉพาะเราคริสตชนไม่มีใครอะที่จะเป็นคริสตชนสำหรับตัวเอง ไม่มีใครมาวัดสำหรับตัวเอง เรามักจะมีความเข้าใจผิดมาโดยตลอดไปวัดสะสมบุญสะสมบุญสะสมบุญเพื่อไปสวรรค์ แต่จริงๆแล้วคนที่เป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้านั้นมีแต่การแบ่งปันให้ เพราะว่าเงื่อนไขเดียวที่พระองค์ทรงต้องการให้ศิษย์ของพระองค์เป็นก็คือ ดำเนินชีวิตด้วยความรัก ความรักจะรักตัวคนเดียวไม่ได้ ความรักมันต้องต้องแผ่ออกไปข้างนอกจึงจะกลายเป็นความรัก และนี่คือ ความเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าซึ่งไม่มองเฉพาะแค่ตัวเองแต่มองไปรอบข้าง แล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ บุคคลต่างๆทั้งเป็นศิษย์ของพระองค์และไม่ได้เป็นศิษย์ของพระองค์นั้นเห็นอะไรที่สะท้อนเกี่ยวกับชีวิตของพระเยซูเจ้าอย่างเป็นรูปธรรม ไม่ทราบพี่น้องได้อ่านเหตุการณ์ที่เขาขึ้นที่โซเชียลเน็ตเวิร์ก เขาพูดถึงผู้ชายคนหนึ่งไปวัดพร้อมกับภรรยา และบังเอิญวันนั้นไป ลืมปิดเสียงโทรศัพท์มือถือ ขณะที่พระสงฆ์กำลังเทศน์เสียงดังขึ้นมา แกตกใจมาก นอกจากตกใจแล้วภรรยายัง ทำท่าตำหนิอย่างรุนแรง แล้วนั้นที่สำคัญก็คือ ทุกคนที่อยู่ในวัดหันไปมองแกด้วยสายตา ใช้ไม่ได้ ทำให้แกรู้สึกเครียดมากเลยไม่ได้ตั้งใจ แต่พอดีลืมปิด เวลาที่กลับไปวัด กลับจากวัดไป นั่งรถภรรยาก็ยังบ่นโอ้ยขายหน้าเขาจะตายดูสิทั้งวัดเลยรู้ว่า เขาเครียดมากเลย จนกระทั่ง ไปถึงบ้านส่งภรรยาหลังจากนั้นเขาออกมาออกมาที่บาร์ เครียดมาก กินเหล้า สั่ง เบียร์มาขวดหนึ่งกิน เครียด กินให้มันหาย ขณะที่กำลังคิดและกินไปด้วยนั่นนะก็ยังมีความรู้สึกนั้นตลอดเวลาสายตาของคนในวัดเสียงภรรยาบ่นว่า มือไม้สั่นขวดเบียร์ตกหล่นลงไปที่พื้นดังสนั่นเลย ก็เลยบอกนี่โชคร้ายที่สอง กำลังเตรียมพร้อมที่จะให้ทุกคนหันมาว่าแกนะ ไม่เลย ทุกคนหันมามอง แล้วถาม บาดเจ็บหรือเปล่าเป็นแผลไหมน่ะ โดน โดนแก้วบาดหรือเปล่า ไม่เป็นไร สักพักเดียวก็จะมีเด็กเสิร์ฟสองสามคนวิ่งมาไม่เป็นไรเลยครับเดี๋ยวเคลียร์ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ผู้จัดการร้านออกมาพร้อมกับเบียร์คนหนึ่งวันนี้ไม่เป็นไรครับคงเครียดมาก ใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวทุกอย่างก็จะดี พี่น้องครับ รู้ไหมว่าตั้งแต่นั้นมา เขาไม่ไปวัดแล้ว ไปที่บาร์ ที่วัดไม่มีใครเข้าใจเขา หันมาตำหนิเขา ที่บาร์นี่โอ้มีความเป็นพี่เป็นน้อง เอาใจใส่ดูแล คนเราเนี่ยใจเนี่ยเวลาที่มันมีความสุขอยู่ที่ไหนไปที่นั่น ฉะนั้นถ้าเราในฐานะที่เป็นคริสตชน เราทำให้บรรยากาศของวัด บรรยากาศของเพื่อนพี่น้องคริสตชนนั้นมีอะไรที่งดงาม รู้จักเอาใจใส่ดูแลกัน นี่คือความเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้า ซึ่งทำให้คนจะมาพบกับพระเยซูเจ้าได้ความยินดีเสมอ แม้กระทั่งเราเอง แต่ละครั้งที่มาวัดเราก็มีความสุข เพราะมีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นรอบข้างเรา